ว้าว ผมขอกราบสวัสดีครับ พี่น้อง เลยวัยรุ่นสายลุยทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ ช่างดอน จะมาใส่ตุ้มปลาซิวเหมือนเดิมครับ นี่ครับ ตุ่มดีวายสวยพี่น้อง แล้วก็ อาหาร นี่ครับอาหารปลาซิวก็วันนี้ก็ได้ อาหารปลาดุก เม็ดน้อยนะครับ ก็เรียบร้อยละ ใส่น้ำ พอช้ำๆพอแล้วครับพี่น้อง วันนี้อากาศ สดชื่นแจ่มใสครับพี่น้องลมชิวๆบรรยากาศต้นตาล ข้างหลังผมนะพี่น้อง ไป เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ไปรับชมเลยครับพี่น้อง ครับ ในโบสถ์ที่ช่างดอนเคยมาใส่ปีที่แล้วนะครับ น้ำกำลังพอดีเลยพี่น้อง สลายก็ไม่เยอะ ไปไปชมหลังแรกเลยครับ ครับ หลังแรกแหกหมาแล้วครับ มันมาเลยครับพี่น้อง ไปไปเลยครับ ว้ายมันชันครับพี่น้อง ค่อยๆขึ้นเดี๋ยวทะลุลงนะครับ หลังที่สองครับพี่น้อง มันมาแล้วครับ หลังที่สอง โอ้โหมันชันครับพี่น้องลงยาก โอ้ หลังที่สองผ่านไปครับพี่น้อง พี่น้องครับ ช่างดอนจะใส่ให้ดูแค่นี้นะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกัน ตอนจะเก็บนะครับ ว่าจะได้ ปริมาณปลาซิว มากน้อยแค่ไหนนะครับ ครับ ครับพี่น้องครับ แดดลมลมตกแล้วครับ ได้เวลา เก็บตุ่มปลาซิวแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศเย็นๆใกล้ค่ำบ้านผมนะครับ เย็นๆชิวๆเลยพี่น้อง นะครับลมมันเย็นครับ ไปเดี๋ยวมันจะค่ำครับรีบเก็บพี่น้อง ไปชมหลังแรกเลยครับพี่น้อง ลมมันแรงครับ โอ้ยเขาหรือเปล่านะ โอ้เสียงยืดนะพี่น้อง คือขันครับพี่น้องครับ คือครับ ภาษาเลยครับพี่น้อง หางหางแหลงหางหลำครับ ภาษาเลยครับ เก็บครับ ครับพี่น้องครับหลังแรกนะครับนี่ สวยๆแจ่มๆเลยครับเด่นเดียวๆเลยพี่น้อง ไปชมหลังต่อไปครับ ว้าย หลังนี่ก็คือครับพี่น้อง หลังนี่ก็คือครับ เก็บครับ โอ้ยพี่น้อง นี่ครับ หลังที่ห้าครับพี่น้อง หลังที่สี่เมื่อกี้ไม่เข้าครับพี่น้อง หลังที่ห้าสัสสะเลยครับ เก็บครับ น้องครับ หลังที่หกครับ สัสสะเลยครับ โอ้ย ตัวสวยๆพี่น้อง เก็บครับ พี่น้องครับหกหลังอยู่เลยครับ เหลืออีก เจ็ดแปดหลังนะครับพี่น้อง นี่ขนาดหกหลังยังสะสะปานนี้พี่น้อง สวยๆแจ่มๆเลยครับ ไป ไปเรื่อยๆครับ บรรยากาศไก่คำกับลมชิวๆพี่น้องโอ้โห ช่วงหนาวๆครับ อากาศมันขึ้นขึ้นฝนนะครับพี่น้อง เชิงที่ตกไม่ตกพี่น้องไป ไปต่อครับ โอ้ยมันชันครับพี่น้องหลังที่เจ็ดครับ ต้องทะลุลงไปครับ โอ้ย ขึ้นยากครับพี่น้องครับ ขึ้นยากโอ้ย โอ้ย อุ้ย อุ้ย ขึ้นยากครับพี่น้อง พอคือครับนี่ สวยๆจำๆเลยพี่น้อง เก็บครับ ครับเก็บมาโซนนู้นก่อน เจ็ดหลังแล้วครับครบแล้วครับ เหลือโซนนู้นครับพี่น้อง ไปไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวจะค่ำพี่น้อง มันต้องมี ในน้ำมีปลา ในน้ำมีข้าวพี่น้อง ไม่ อยู่บ้านเราไม่ต้องกลัวอดพี่น้อง ยังไงก็มีกินครับ แต่ช่างดอนไม่กลัวอดครับไปไปเรื่อยครับ เราจะไปไล่มาจากไกลนู้นเลยพี่น้อง ไปไปลุ้นพร้อมกันครับ กับหลังไอ้ไก่นู่นคือครับพี่น้อง สาสาเลยครับนี่ โอ้โห สวยๆแจ่มๆเลยครับ เก็บครับ โอ้โห คือครับพี่น้องครับ โซนนี่มันเป็นป่านะครับ สาสาเลยพี่น้อง โซนนี่เป็นป่าลำพันนะครับ เขามาอาศัยอยู่ในป่าลำพันลบป่าใหญ่อยู่ข้างในครับ แต่มาเจออาหารอร่อยของช่างดอน เขาเต็มเลยครับพี่น้องเก็บครับ นี่ครับบรรยากาศใกล้ค่ำบ้านช่างดอนนะครับ สวยๆเลยครับ สงบลมลื่นพี่น้องเอ้ย ลมชิวๆเลยครับ นี่ครับเก็บบรรยากาศช่วงยามเย็นนะครับ ไก่ค่ำ สวยๆเลยครับ บรรยากาศ ไปไปเรื่อยๆครับ ครับพี่น้องครับ หลังข้างล่างอ่ะ ปีที่แล้ว ช่างดอนได้เต็มเลยครับมุมนี่ครับ แต่ว่าปีนี้จะเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่านะครับไปลุ้นกันครับ มาลุ้นกัน ปีนี้ ขาด หมายพิษแล้วครับพี่น้อง มุมนี่ไม่เหมือนปีที่แล้ว สลายมันเยอะครับพี่น้อง แต่ว่าไม่เป็นไร ไหนนี่ได้หน่อยก็เอาพี่น้องเก็บครับ หลังนี้ก็นิดหน่อยครับพี่น้อง พอผสมครับ มันก็ฆ่ากันไปแล้วครับ บางหลังก็หมานบางหลังก็ แห้วครับเก็บครับ ล้มแรงครับพี่น้อง มันก็มันก็ฆ่ากันไปแล้วครับ มีได้ มีไม่ได้ครับพี่น้อง ของอยู่ในน้ำครับ ไปไปเรื่อยๆครับ ว้าว พอผสมครับพี่น้อง พอผสม เมื่อกี้ ตะละตะลุนทะลุลงแล้วครับพี่น้อง โอ้โห ผสมครับ เก็บครับ ภาษาเลยครับพี่น้องไง หลังนี่ภาษาเลยครับ โอ้โหดิ่นเดียวๆเลยพี่น้อง ไว้จำๆนะครับ เก็บครับ เหลืออีกสามหลังครับพี่น้อง จะมือตาแล้วครับ ไป รีบๆครับพี่น้องไปมาแล้วครับพี่น้อง หลังนี้ก็คือครับพี่น้อง สัสะเลยครับ เก็บครับ หลังนี้คือขั้นครับพี่น้อง สวยๆเลยครับ หัวสะๆเลยพี่น้องเก็บครับ ครับพี่น้องครับ หลังสุดท้ายครับ สะๆเลยครับพี่น้อง สวยๆจำๆเลยครับ ครับเดี๋ยวค่อยไปสรุปผลงานที่เดี๋ยวครับพี่น้อง ครับ ครับช่างดอนก็จะสรุปผลงานแล้วนะครับ ผลงาน ลักปลาซิว วันนี้ที่ได้นะครับ สวยๆแจ่มๆเลยพี่น้อง สวยสะๆเลยครับ ว่าได้กับเขาครับพี่น้อง แจ่มๆเลยครับ ครับ เป็นไงครับ ช่างดอนพามา หมายใหม่นะครับ หมายเก่านั่นแหละครับที่ช่างดอนเคย ใส่ปีที่แล้วนะครับ บรรยากาศเย็นๆเลยครับพี่น้อง ได้ปลาซิวสะๆเลยพี่น้องเอ้ย แต่มีตัวมันเขาหมดแล้วครับพี่น้อง นี่ยังไม่รวมนี่นก เป็ดน้ำมากวนนะครับพี่น้อง ก็ไม่ว่ากันครับ เขาก็หากินเราก็หากินเหมือนกันครับ ครับ หากชอบคลิปนี้ขอความกรุณากด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้ช่างดอนได้มีคลิปดีๆนำเสนอมีสาระและแฝงมุกตลก คบขันเฮฮานะครับ เรื่อยๆนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ ฝากเลยผลงาน ปลาซิวที่สวยเลยครับพี่น้องปลาสะเลยนี่ กระรอบ ดี ไอ วาย ผมนะครับ เป็นสวยจำๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ ไปพี่น้องกลับบ้านครับมันจะค่ำแล้วไป